จิตเนี่ยถ้าเราไปตั้งใจมองมันจริงๆเนี่ยจิตมันไม่มี จิตมันจะไม่เกิด แต่ถ้าเรามองโดยอ้อม โดยมองอารมณ์อื่น แล้วก็คอยเฝ้ามองดูว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะแอบแวบเข้ามาเป็นระยะระยะ มันแวบเข้ามาเราเฝ้ามองมันดูอยู่เนี่ยนะ เฝ้ามองดูมันอยู่เราก็เลยเห็นจิตที่แวบเข้ามา นี่คือการดูจิตเราจะดูได้ด้วยวิธีนี้ ในโกสัมพีสูตรนะท่าน ให้เรา มองดูจิต ด้วยการชำเลืองมอง ชำเลืองมองก็คือ เหมือนกับ แม่โคพาลูกโคไปกินหญ้า แม่โค ก็ กินหญ้า ในขณะกินหญ้าเนี่ยแม่โคก็ชำเลืองมองดูลูกเป็นระยะระยะไป ทำไมต้องชำเลืองมอง ถ้า ไม่ชำเลืองมองทิ้งไปเลยเนี่ยลูกโคจะเกิดอันตราย ลูกโคก็จะไปวิ่งเล่น แล้ว ลูกโคก็อาจจะถูก สิงสาราสัตว์เนี่ย ทำร้ายนะ หรือ พัดพรากตก ไปใน สถานที่อันตราย แม่โคก็เฝ้าชำเลืองมองดูว่าลูกปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็กินหญ้าไปด้วย ชำเลืองมองดูลูกไปด้วยเนี่ย ใน การ ดูจิตเนี่ยเราดูแบบนี้เนี่ย หรือเหมือนกับ เรากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เรารู้ว่าวันนี้มันจะมี ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาหาเรา เราก็ในระหว่างที่เขายังไม่มาเนี่ย เราก็ทำงานไปแล้วก็คอยเฝ้ามองดู ถ้าเขามาเราก็จะออกไปต้อนรับเขาทันที ออกไปพบเขาทันทีเนี่ย งั้นการทำงานของเราเราจะทำงานไปด้วยนะ แล้วก็คอย ชำเลืองมอง บุคคลที่จะมาพบเราด้วยเนี่ย การดูจิตก็ดูอย่างเดียวกันดูลักษณะนี้นะ เรา ดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย เหมือนกับที่เรากำลังทำงานอยู่นะ แล้วก็ จิตคิดเนี่ยเหมือนกับบุคคลที่มาหาเรา หรือ เราดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย เหมือนกับแม่โคกำลังกินหญ้าอยู่ พอจิตคิดแทรกเข้ามาเนี่ย หมายถึง ลูกโค จะเกิดอันตรายเนี่ย แม่โคก็ชำเลืองมอง จิตคิดก็ชำเลืองมองจิตคิดก็ชำเลืองมอง ก็ ขณะ เล็มหญ้าก็มองเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะ อันนี้เราดูลมหายใจเข้าออกอยู่เราก็มองด้วยนะ มองจิต จิตคิด แต่จิตยังไม่ได้คิดนะแต่เราเฝ้ามองอยู่ มองดูอยู่ การมองอย่างนี้ นี่คือวิธีการดูจิต ที่เราจะเห็นจิตของตัวเรา ได้ง่าย ถ้าเราไปจ้องมองดูจิตจริงๆเนี่ย จิตมันจะไม่เกิด เพราะว่า เมื่อตัวมองเกิดตัวคิดก็ไม่เกิด แต่ เราดูอย่างอื่นและคอยเฝ้ามองเนี่ย จิตมันจะแอบคิดเป็นระยะระยะไปแล้วเราก็ใส่ใจดู การ ใส่ใจดู จิต ต้องดูจิตทันนะ